ใช้เป <aría> ็นเพื่อนร้องใช้เป็นเพื่อนร้องใช้เป็นเพื่อนร้องไปเลยจ้าอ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 า่าอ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 า่าอาอา่าอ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 มอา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  เก็บได้อเก็บได้เยอก็ได้ก็ลพระอเีย้อ้อน้นี้อ่้เ้ย้องเียเ้อเียเ้องน้นยย